พี่น้อง ไปอัปเดตซีไล่จักหน่อยแน่ซีไล่กินยาอิ่มแล้วนอนเซ้ยเลยพี่น้องเห็นบ่ ตั้งแต่เพิ่นเป็นตุ่มลัมปีสกินเห็นบ่พี่น้อง หัวหัวตุ่มไอ้นี่มันสิหลุดออกหลุดออกเห็นบ่พี่น้องก็ ก็ถือว่าเป็นบุญอยู่เด้พี่น้อง นะเป็นจุดเป็นจุดเต็มหน้าอยู่ซีไล่ซีไล่เอ้ยซับหญ้าเนเปียใส่ให้มันงัวสิบเอ็ดตัว
อันนี้ได้
ไปแค่ อันนี้ตอนนี้เขากินแล้วกินแล้ว กินแล้วเขาสิออกมานอนเด้อพี่น้องเลยเบิ่งเลย คอกงัวกับประมาณนี้โล่งๆเลยพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ อิ่มอิ่มแล้วเพิ่นมานอนอยู่ประมาณนี้ พากันมานอน เห็นบ่พี่น้อง เป็นตามีความสุขคือหยังนี่ เห็นเขากินอิ่มแล้วก็ดีใจ ไอ้ตาลไอ้แรม ฝากติดตามนะพี่น้องบ่ได้อัปเดตโดนแล้ว เห็นบ่พี่น้อง นี่นะพากันนอนอันนี้เพิ่นกินยาแล้วเพิ่นก็สิมา ออกมานอนอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเห็นบ่ ไอ้ไม้ไอ้ทองแดงเติงซี่ไล่ ซี่ไล่อันนี้ไอ้เคเห็นบ่พี่น้อง อันนี้ไอ้เค ไอ้เค กาโม กาโมมาหา ตุ่มปุยแล้วก็แม่หัวหนู นอนแบบสบายเลย นี่พี่น้ำเบิ้งเบิ้งอ่างน้ำพี่น้ำเตรียมอ่างน้ำไว้ให้เขาเด้ นี่เวลากินยาซับ อยู่ห้างแล้วปุ๊บ อ่างน้ำเตรียมไว้ให้เขาก็สิมากินกินแล้วเขาสินอนนี่เดิน พี่น้อง เดินมองนอนเลยพี่น้องล้อมไว้ ประมาณไร่กว่าเนี่ย ข้างนอกคอก บอกไว้มีโฮม ข้างนั้นข้างนี้สิมีโฮมเบิด สู่หมองเลย เป็นแบบนี้ ก็สิประมาณนี้ เห็นเขานอนก็มีความสุขเลยพี่น้อง กินยาอิ่มเอาเปาะแอะแปะ เห็นบ่ นี่พี่น้อง ไปอัปเดตซีไล่จักหน่อยแน่ซีไล่กินยาอิ่มแล้วนอนเซ้ยเลยพี่น้องเห็นบ่ ตั้งแต่เพิ่นเป็นตุ่มลัมปีสกินเห็นบ่พี่น้อง หัวหัวตุ่มไอ้นี่มันสิหลุดออกหลุดออกเห็นบ่พี่น้องดอก ก็ถือว่าเป็นบุญอยู่เด้พี่น้อง นะเป็นจุดเป็นจุดเต็มหน้าอยู่ซีไล่ซีไล่เอ้ยซีไล่เห็นบ่เป็นบุญอยู่ที่เพิ่น ยังอยู่เป็นงัวอยู่บ่ตาย <laughs> แต่ว่าก็ดูแลกันมาสองอาทิตย์กว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ หลอดเป็นจีได้คือเก่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อรายงานตัวแน่จีได้นอนหลับตาสุยๆอยู่หัน เดี๋ยวเบิ่งกล้องเร็วเร็วเร็ว จีได้ครับจีได้จีได้เห็นบ่กินหญ้าอิ่มแล้วนอนเฉยเห็นบ่พี่น้อง อยู่เดินนี่แหละเห็นบ่ เห็นบ่ตุ่มเพิ่นก็หลุดออกมันสิเป็น เป็นมองหัวตุ่มลำปีสกินเห็นบ่พี่น้อง บักหลาเศร้าแล้วสิไล่เศร้าแล้วกำลังใหญ่เป็นบ่าวแล้วพี่น้องเอ้ย มีความสุขเด้อเจ้าของผู้เลี้ยงก็มีความสุขเด้อพี่น้องเห็นว่านอนแบบสำบายเลยมันพากินหญ้าอิ่มแล้ว มันก็มาหาพากันนอนตากแดด เบิ่งอีแลมเนี่ยพี่น้อง นอนแบบสบายเลย ปวด แดดขาตากแดด <laughs> นอนแบบสบายเลยแลม เบิ่งตาลตาลก็ใกล้คลอดแล้วเนี่ย กำหนดคลอดพฤศจิกา ล็อตซี่กำหนดคลอดพฤศจิกา ท้องกำลังใหญ่